ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินบรรยากาศวิวทุ่งนาสวยๆนะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับทำโคกหนองนานะครับหรือว่าท่านใดที่จะทำเกษตรนะครับของเราเหมาะเลยนะครับบรรยากาศดีนะครับเป็นวิวทุ่งนานะครับ ครับของเราจะเป็นบรรยากาศคือวิวทุ่งนานะครับแล้วก็ไม่เปี่ยวนะครับนะเพราะว่ารอบๆนะครับของเราจะมีเพื่อนบ้านนะครับเยอะแยะเลยนะครับนี่นะครับนะ นี่ครับบรรยากาศดีนะครับ เพื่อนบ้านเราเยอะนะครับ นี่ไหมครับเนี่ยเพื่อนบ้านนะครับเยอะแยะเลยนะครับ ครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลปลายนาอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับของเราเนื้อที่สี่ไร่สามงานกับอีกเก้าสิบเก้าตารางวานะครับของเราหย่อนอยู่แค่ตารางวาเดียวเองนะครับเต็มห้าไร่นะครับ นี่ครับบรรยากาศที่สวยนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งออกไปด้านหน้านะครับประมาณห้าสิบเมตรนะครับเราจะไปถึงถนนคอนกรีตนะครับนี่ครับนิดเดียวนะครับ ถนนนะครับถนนทางเข้ามานะครับเป็นถนนของเรานะครับที่ทางเจ้าของเขาซื้อเอาไว้นะนะครับเนี่ยก็คืออ่าเป็นทางเข้าของเราเลยนะครับถนนนะครับแล้วก็ทางน้ำเนี่ยครับ นะครับทางน้ำนะครับก็ทำเอาไว้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะส่งน้ำต่อนะครับเข้าไปในแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อวันข้างหน้านะครับเราจะทำสวนทำเกษตรหรือว่าจะปลูกบ้านอยู่อาศัยเรื่องอะไรนะครับของเรา สะดวกเลยเรื่องทางน้ำนะครับไฟฟ้าเราก็อยู่ข้างหน้านะครับ นะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูถนนคอนกรีตนะครับที่ทางเข้ามานะครับ นี่นะครับถนนคอนกรีตนะครับที่ ตรงด้านทางเข้านะครับ นี่ครับจากตรงนี้นะครับเราไปถึงแปลงที่ดินของเรานะครับนิดเดียวนะครับนี่คือบริเวณ ด้านหน้านะครับ เราก็มีเพื่อนบ้านนะครับน้ำไฟพร้อมนะครับและไฟสามเฟสด้วยนะครับ ครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับ เราวิ่งออกไปนิดเดียวนะครับประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับเราจะไปถึงถนนนะครับนะถนนลาดยางนะครับถนนเส้นนั้นก็จะเป็นถนนเส้นหลักเลยนะครับเขาเรียกว่าเส้นหลักในหมู่บ้านนะครับที่ชาวบ้านนะครับเขาใช้สัญจรวิ่งกันอยู่นะครับเนี่ยประมาณสองร้อยเมตรนะครับนิดเดียวนะครับ ครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราไป ถนนเส้นสี่ศูนย์ห้าหกนะครับก็คือถนนเส้นเทศบาลปลายนานะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งกิโลกับอีกเจ็ดร้อยเมตรนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปเทศบาลปลายนานะครับก็อยู่ที่สองกิโลกับอีกเจ็ดร้อยเมตรเช่นกันนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงถนนใหญ่เส้นสามสี่ศูนย์นะครับเข้ามาก็อยู่ที่เก้ากิโลกับอีกสองร้อยเมตรนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับเผื่อเราจะไปติดต่อราชการที่อำเภอศรีประจันนะครับก็อยู่ที่เก้ากิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดกิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดกิโลนะครับนะครับช่วงระหว่างที่เราเข้ามานะครับจากถนนลาดยางด้านหน้านะครับเพื่อนบ้านเราจะ เยอะเลยนะครับเป็น จุดๆๆนะครับนี่ครับส่วนของเรานะครับ เราจะมีคลองอยู่ ด้านทางเข้านะครับนะนี่ครับในคลองนี้นะครับทางเจ้าของเขาก็เจาะ ท่อนะครับลอดใต้ถนนไว้แล้วนะครับเพื่อที่จะทำเป็นทางน้ำเข้าไปหาแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อวันข้างหน้าเราอยากทำเกษตรปลูกต้นไม้นะครับเราก็ได้มีน้ำนะครับเนี่ยมานี่นะนี่ครับมานี่ฟืบมานี่เลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ออกตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปหาที่ดินของเราเลยนะครับ นี่ครับส่วนถนนตัวนี้นะครับเป็นถนนของทางเจ้าของเขานะครับเขาซื้อเอาไว้นะครับเพื่อที่เราได้เข้าออก ได้สะดวกสบายนะครับเวลาเราเข้าไปหาที่นะครับเราได้มีทางของเรานะครับ นี่ครับผมย้อนกลับขึ้นไปหาถนนนิดนึงนะนะครับนี่ครับส่วนนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ดินของเรานะครับนี่ครับ พอเราเข้ามานะครับ ของเราจะมีโคก ปลูกบ้านนะครับที่ทางเจ้าของเขาถมดินเอาไว้นะครับแล้วก็จะมี กระท่อมน้อยปลายนานะครับเอาไว้พักผ่อนนะครับเนี่ยนั่งลมพัดเย็นๆนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะขุดเป็นโคกเอาไว้นะครับหรือว่าเราจะ ถม เพิ่มก็ได้นะครับตรงนี้นะครับนะนะครับ เอาดินนะครับจากด้านหลังหรือว่าเราไม่อยากให้เสียพื้นที่นะครับเราก็ถมหน่อยนะครับนะนะครับประมาณร้อยตารางวานะครับถมสูงอีกนิดนึงนะครับเวลาเรามาบ้านสวนนะครับเราได้มีที่พักหลบร้อนหลบอะไรนะครับ อ่ะครับแนวขอบเขตของเรานะครับ นี่นะครับถนนนี้เป็นของเรานะ อ่ะผมย้อนกลับนิดนึงนะครับนะของเราเริ่มตั้งแต่ประมาณนี้ประมาณที่ปักนี้นะครับนะเนี่ยที่เราเห็นนี่ครับ นี่ครับจากตัวนี้นะครับเราไปถึงแนวขอบเขตของเรานะครับด้านแถบนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณสามสิบนะครับนะไปที่สามสิบนะครับแล้วก็ความลึกนะครับ จากตัวนี้นะครับ ที่เราเห็นคันนี้นะนี่ครับเราตรงไปถึงช่วงด้านท้ายนะครับจะลึกอยู่ที่ประมาณสองร้อยหกสิบเมตรนะครับในส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ดินของเรานะครับ เนี่ยครับบอกสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับอยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับ ทำโคกหนองนานะครับแปลงนี้ถือว่าเหมาะเลยนะครับบรรยากาศดีนะครับของเราจะเป็นบรรยากาศกลางๆนะครับไม่เปลี่ยวนะครับ ไม่เปลี่ยวเกินไปไม่เสียงดังเกินไปนะครับกำลังพอดีเลยนะและเนื้อที่ไม่มากด้วยนะครับกำลังพอใช้เลยนะครับ นี่ครับเป็นวิวทุ่งนาสวยๆนะครับ นี่ครับแล้วดินนะครับดิน ดินดีมากนะครับเนี่ยเวลาเราขุดบ่อขุดอะไรนะนี่ครับเก็บน้ำได้สบายๆเลยนะครับ เนี่ยส่วนนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ของเรานะครับ เนี่ยชายขอบของเราก็ปลูกต้นยูคาลิปตัสเอาไว้นะนี่ครับ อ่ะนี่ครับของเราถึงตรงนี้ นี่นะครับนี่คือแนวเขตเราเนี่ยหลักเขตเราอยู่นี่นะ ครับนี่เนี่ยนี่คือเสาเขตเรานะครับ แล้วก็จากนี้ผมย้อนกลับไปนี่นะ นะครับ เลยตรง ทางเข้ามานะครับ ของเราจะกว้างอยู่ประมาณสามสิบนะครับ แล้วก็ด้านแถบนี้นะครับ เนี่ยตามคันนี่นะครับ เราตรงไปนี่เลยนะครับ ก็จะลึกอยู่ที่ประมาณสองร้อย หกสิบเมตรนะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ สองแสนสอง นะครับ ที่ดิน สี่ไร่สามงานกับอีกเก้าสิบเก้าตารางวานะครับ ก็ตีไปซะ ห้าไร่นะครับเพราะหย่อนอยู่แค่ตารางวาเดียวนะครับ เนี่ยครับ เจ้าของขายอยู่ที่ อ่าสองล้านสองนะครับไอ้สองแสนสองนะครับ <laughs> ยังไม่ทันไรเลยนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มราคาให้กับ เอฟ ซี ผมแล้วนะ <laughs> นะครับหรือว่าซื้อแล้วนะครับ เราไม่ทำอะไรนะครับ เราก็ให้คนเขาเช่าก็ได้นะครับนะ เช่า คนเขาจะได้ทำนาทำอะไรไปนะครับ ที่ดินของเราจะได้ไม่รกนะครับ เนื้อที่ไม่มากนะครับ บรรยากาศคือ เป็นวิวธรรมชาตินะครับ ไม่เปี่ยวนะครับ เพราะว่าของเราเนี่ยเราจะอยู่ ด้านในนะครับ แต่รอบนอกนะครับ เราจะมีเพื่อนบ้านนะครับเนี่ยครับที่เขาอยู่ด้านหน้าหมดเลยนะครับ มันก็เลยทำให้ของเราบรรยากาศของเราคือไม่เปี่ยวนะครับ นี่เห็นไหมครับเพื่อนบ้านเรานะ นะก็ถนนทางเข้ามานะครับนี่ที่เราเห็นเนี่ยครับเข้ามาหาที่ดินของเรานะครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ ไฟฟ้าเราก็มีนะครับ นี่ครับซื้อเก็บเอาไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ ก็เหมาะนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับ ก็แจ้งผมมาที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ นะครับ สวยนะครับใช้ได้นะครับ ขุดโคกนะครับ ขุดทำเป็นโคกตั้งคันขึ้นมานะครับ ปลูกมะม่วงปลูกมะพร้าวนะครับ แล้วแถวนี้นะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับ แล้วก็น้ำ ในคลองนะครับมีให้เราได้ทำเกษตรนะครับ มีทั้งปีเลยนะครับถือว่าเหมาะนะครับ นะครับวิวดีนะครับ ครับด้านที่หันหน้า ไปทางนี้นะครับนะนี่ครับด้านนี้นะครับนะของเราจะเป็นทางทิศตะวันตกก็คือด้านที่หันหน้าออกไปทางถนนนะครับ ตะวันออกจะ เป็นด้านนี้นะครับ นี่ครับนี่คือบริเวณโดยรอบของเรานะครับ นะครับลมพัดเย็นๆเนี่ยโอ้โหเวลาถ้าเรามีต้นไม้มีอะไรครับ นั่งพักผ่อนนะนะครับ อากาศดีมากเลยนะครับ ครับนี่นะครับแนวเขตของเรานะครับนี่ของเรามาสู่ตรงนี้นะ นี่ครับ ครับพอจากตรงนี้ครับผมย้อนกลับไปนี่นะ นี่ครับปึ๊บไปนี่นะครับอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเมตรนะครับ ความลึกนะครับ ครับแล้วก็จากนี้นะครับ นะครับ เราไปหาเสาเขตเราด้านแถบนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบนะครับ นี่ครับสำหรับท่านที่จะปลูก บ้านสวนนะครับทำเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับทำโคกหนองนานะครับได้เลยนะครับบรรยากาศนี่ครับในด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราอยากจะมี อ่าบ่อนะครับเนี่ยเราก็ขุดดินนะครับ ไปทำโคกด้านหลังก็ขุดเป็นบ่อไปก็ได้นะครับ เป็นบ่อสัก สองงานนะครับ เก็บเอาไว้เลี้ยงปลานะครับ ได้มีน้ำเก็บเอาไว้ใช้นะครับ เวลาหน้าแล้งนะครับ นี่ครับแต่แถวนี้นะครับน้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ เนี่ยไหมครับเนี่ยถ้าเรามาอยู่ตรงนี้นะครับ เรามองไปเราจะเห็นเพื่อนบ้านเราเยอะแยะเลยนะครับ เนี่ยเพื่อนบ้านเยอะนะครับ จะออกไป ซื้อของนะครับ ตรงช่วงเทศบาล ปลายนานะครับ วิ่งไปถึงถนนเส้น สี่ศูนย์ห้าหก นะครับ ถนนเทศบาลปลายนานะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งกิโลกับอีกเจ็ดร้อยเมตรเองนะครับ นิดเดียวนะครับ ครับนี่นะครับหลักเขตของเรานะครับ ด้านแถบนี้นะนี่ครับ อ่านี่ครับ นี่คือเสาเขตเรานะครับ นะครับเราเราก็ตรงขึ้นไปหา อ่าตรงกระเตงนั่นเลยนะนี่ครับ นะครับ ความลึกอยู่ที่ประมาณสองร้อยหกสิบเมตรนะครับ นี่ครับจากนี้ก็ไปนี่นะนี่ครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับ อยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนทำโคกหนองนานะครับ ก็ฝากที่ดินแปลงเนื้อที่สี่ไร่สามงานกับอีกเก้าสิบเก้าตารางวาด้วยนะครับ เจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ สองแสนสอง นะครับ วันนี้ผมเสกสรรและทีมงานนะครับ วันนี้ก็ bye bye ขอบคุณทุกท่านครับ